ก็เป็นประเด็นเรื่องของความว่างอะเนาะ สิ่งที่ เอาประสบการณ์ของตัวเองแล้วกัน ประสบการณ์ของตัวเองที่พูดที่เกี่ยวกับความว่างก็คือว่าในอดีตเนาะเวลา เราเรียนเรื่องของ จิตวิญญาณ ที่เริ่มต้นด้วยการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิตอนนั้นน่ะ เราก็มีความรู้สึกว่า เวลาเรานั่งในสมาธิเนี่ย มันจะต้องว่าง นะครับ ตอนสมัยก่อนที่นั่งสมาธิเลยนะไม่เข้าใจว่าสมาธิมันคืออะไรแต่รู้อย่างเดียวว่าสิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่เราจะต้องว่าง มันก็เลยกลายเป็นการ พยายามว่าง เราพยายาม ไปพยายามที่จะว่างในสมาธินั้น พยายามที่จะ ไปควบคุม ความคิด ความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้น แต่ตอนหลังเนี่ยพี่ก็เข้าใจว่า มันไม่ใช่ เพราะว่า เวลาที่เราออกจากสมาธิอ่ะพี่มีคำถามหนึ่งว่าเวลาที่เราออกจากสมาธิเมื่อไหร่ก็ตาม เรายังต้องเจอกับสิ่งต่างๆที่มันวุ่นวายสิ่งที่เราต้องยังดำรงอยู่ ก็เลยคิดว่าสิ่งเนี้ยการที่เราไปนั่งเห็นความว่างเฉยๆอย่างนั้นเรา มันไม่มีประโยชน์สำหรับพี่ ก็เลยใช้วิธีแค่ มองเห็นมันไป นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยพยายามบอกว่า ความว่างของแต่ละคนมันอาจจะมีความหมายที่เหมือนกับว่า บางคนอาจจะมองว่าความว่างนั้นคืออะไรที่มันว่างๆโล่งๆแบบไม่มีอะไรแบบ เหมือนกับว่า เวลาที่คนคนหนึ่งว่างแบบไม่มีอะไรไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นอย่างนั้นแต่ในความคิดพี่ก็คือมันไม่ใช่ ความคิดพี่ก็คือมันก็คือทุกสิ่งนี้แหละ แต่เราจะไม่ได้เป็นความว่างนั้น เราจะไม่เป็นสิ่งนั้น เมื่อเราไม่เป็นสิ่งนั้นที่เรากำลังคิดที่เรากำลังรู้สึกเรากำลังกลับไปเป็นความว่างเรากลับไปเป็นจิตเดิมเราไปกลับไปเป็นพระนิพพานเรากลับไปเป็นคำที่ ใครใครพูด ในความหมายต่างๆในคำต่างๆนะครับ งั้น อันแรกเลยก็คือว่าถ้าเกิดมีคนไหนที่เป็นแบบคนใหม่ที่มาฟังแล้วก็คิดว่าความว่างมันเป็นแบบนั้น แล้วก็พยายามที่จะว่างอยู่ตลอดพยายามที่จะควบคุมความคิดพยายามที่จะควบคุมความรู้สึก นี่อยากบอกอย่างหนึ่งว่า อะไรก็ตามเนาะที่มันอยู่ภายใต้มันเกิดขึ้น แล้วก็ ตั้งอยู่แล้วก็ ดับไปได้ด้วยตัวของมันเอง คือกฎ ภายอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์มันเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ภายใต้เรื่องของกลไกจิตวิญญาณ พวกเนี้ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปควบคุมมัน เราเพียงแค่เห็นมันอย่างที่พี่ลีบอกเมื่อกี้นี้เนาะเราเพียงแค่เห็นมัน นะครับเห็นมันเกิดขึ้นเห็นมันอยู่มันเกิดขึ้นมาเห็นมันคงอยู่แล้วก็เห็นมันเดี๋ยวมันก็ดับไป ภายใต้สภาวะแบบนี้แหละนะครับนั่นแหละก็คือการที่เรากลับไปเป็นจิตวิญญาณกลับไปเป็นความว่าง ความบริสุทธิ์ อะไรก็ตามที่ในมุมความหมายของตรงนั้นนะครับ งั้น ถ้าเราควบคุมไม่ได้เราก็แค่กลับมาเห็น ก็พอ นะครับไอ้การที่เราไปควบคุมเนี่ย มันคือการที่เราไปเป็น ไปเล่น ไปอยู่กับสิ่งนั้นเนาะ อันนี้ก็คือประเด็นหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับ แค่เห็นก็พอนะครับพยายามเห็นไปไม่ต้องพยายาม เป็นสิ่งนั้นไม่ต้องพยายามไปควบคุมให้มันเป็นสิ่งนี้สิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องนะครับ อันนี้ก็คือไปให้มองแค่เห็นมันไปแล้วก็รู้สึก รู้มันไป ถ้ารู้สึกอะไรก็รู้มันไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะเห็นตัวเราเองมากขึ้นแล้วเราก็จะเป็นผู้ที่เดินหนีห่าง มันจะมีระยะห่างเหมือนที่พี่ลีบอกก็คือมันจะมีระยะห่าง พอเราเห็นมากขึ้นเราจะเห็นมันจะมีระยะห่างที่ถอยออกมา ชัดมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็จะไม่เป็น หลังจากเดิมที่เราเคยกลายเป็นผู้เล่นในบทนั้นเราก็จะกลายมาเป็นผู้ดูแทนแล้วเราจะรู้ว่าอ๋อหลังจากนี้ไปเนี่ยนอกเหนือจากการที่ เห็นแล้วเนี่ยเป็นผู้รู้แล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า เราใครกันแน่ที่เป็นคนเห็น นะครับเราก็จะมีคำถามที่มันตามมาอีกเยอะแยะมากมายครับ ทีนี้ มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ในบทภาวนาที่เขียนไปใน ของ ชายชราผู้ออกจากถ้ำมาเนาะ มันมีอันหนึ่งที่จะบอกก็คือว่าสิ่งที่เขียนไปในบทภาวนา มันบอกอย่างนี้ มันมี concept แค่อย่างนี้ ในความรู้สึกก็คือ สิ่งที่เรากำลังเป็นเนี่ย มันเป็นเหมือนเงาที่มัน เป็นเหมือนเงาของแสง เป็นเหมือนเงาของแสงที่ส่องผ่านตัวตน เข้าใจไหม แสงเดิมความว่างเดิมเนี่ยมันมีอยู่มันส่องสว่าง พอเราเอาตัวตนของเราเนี่ยไปกั้นฉากเอาไว้ ไปกั้นเอาไว้ไปคลุมเอาไว้ มันก็เลยกลายเป็นเงา เป็นเงาที่เราเห็นที่เราเป็นเนี่ยแหละ นะครับฉะนั้นเนี่ย ในคำภาวนาอะไรก็ตามหรือว่าเวลาที่พี่พูดถึงคำว่าเงาก็คือความเป็นตัวเราตรงนี้มันก็คือสิ่งที่เรามองเห็น ที่มันเกิดมาจากแสงส่องผ่านตัวตน นั้นๆฉะนั้นเนี่ยตัวตนนั้นอ่ะไม่ใช่ไม่ดีมันเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาแล้ว เพียงแต่เรามองพอเรามองเห็นเนี่ย ตัวตนนั้นอ่ะมันเป็นเพียงแค่หมอกหมอกหนึ่งเป็นแค่ เงาเงาหนึ่งที่คลุมแสงเอาไว้อะ เราก็แค่พอเห็นมันพอเราเห็นมันไปอ่ะ เห็นในความดีงามทุกอย่าง ที่ถ้าใครสังเกตนะครับ ที่มองมีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมา กับเรา ทุกอย่าง มันจะเกิดขึ้น ภายใต้สิ่งที่ดีงาม พี่จะมีคำถามว่า สมมุติอัตตาตัวตนเนี่ย ที่ บางครั้งเนี่ยเราเรียนรู้มาว่าเฮ้ยมันไม่ดีมันจำเป็นที่จะต้องละ แต่ถ้าเราเข้าใจว่าสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นภายใต้ธรรมชาติ แล้วก็เกิดขึ้น ตามธรรมชาตินั้นและเพื่อกระทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะสนับสนุนเราบางสิ่งบางอย่างให้เห็นความเป็นเราให้เห็นความเป็นแสงของเรามากขึ้น ทุกอย่างมันเกิดมาเพื่อบ่งบอกให้เรากลับไปเห็นแสงตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความโลภ ความรักกิเลสตัณหาอะไรทั้งปวงพวกนี้ ที่รวมอยู่ในอัตตาตัวตนของเราทั้งหมดเป็นหมอกที่มาคลุมแสงเพื่อชี้ทางให้เรากลับไปเป็นแสงได้ งั้นถ้าเราคลายตรงนั้นออก คลายความเวลาเรา ในคำภาวนาที่แสงของแสงนำทางผู้ล่วงผ่านนะครับ เราก็จะคลายพวกนั้น นะครับออก จริงๆคำภาวนาเนี่ยพี่ก็ยังใช้กับตัวเองอยู่เหมือนกันก็คือแบบเวลาเราภาวนาเหมือนกับว่า บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องแบบ พยายามคลายบางสิ่งบางอย่างที่มันกำลัง เป็นหมอกรัดลึงเราอยู่ จริงๆจุดประสงค์อย่างหนึ่งก็คือเพื่อให้เราเห็นว่า มีอะไรบ้างที่มาเป็นหมอก เป็นตัวตนของเรา นะครับจริงๆถ้าเรามองให้ดีก็คือ ในสติปัฏฐานสี่มันก็จะเห็นชัด นะครับแต่ว่าอันนี้มันเหมือนเอามาขยาย ให้ฟังอีกทีเนาะงั้น การที่เรามีตัวตนมีเงา แล้วเราก็จะรู้จักเรารู้จักแสงเดิมของเราเรารู้จักว่าเราเป็นสิ่งนี้อยู่แล้ว ในธรรมชาติของเรา แล้วเราก็เป็นอยู่อย่างนี้ไม่ว่าเราจะลืม ไม่ว่าเราจะเผลออยู่กับการดำรงชีวิตยังไงก็ตาม เราก็ยังเป็นความว่างนั้นอยู่ดี นะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะดีไม่ดีไม่ว่าจะยังไงก็ตามความว่างนั้นเราก็ยังเป็นความว่างนั้นอยู่ดีเพียงแต่ว่า ถ้าเราสถิตอยู่กับความว่างนั้นได้เสมอเนี่ยมันก็เป็นการดำรงอยู่เพื่อคนอื่นเพื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ